สวัสดีค่ะ แนวทางของฮานอยนะคะ รอบ 18 นาฬิกานะคะ ประจำวันที่ 19 พฤษภาคม ตัวนี้จะเป็นฮานอยรอบปกตินะคะ มาดูผลของวันนี้วันที่ 18 ตัวเลขออกมาแล้วนะคะ ผลออกเป็น 554 กับ 63 มาเบิ้ลอีกแล้วกลับมาเบิ้ลนะ มันห่างหายไปนานกับเลขเบิ้ล ตรงไหนดี นะคะ ก็จะมี 5 4 กับ 6 3 รอบนี้เนี่ยหลุดทั้งบนและล่างเลย แบบห่างไกลความเป็นจริงมาก ตัวเน้นด้านบนก็ไม่มีติดมาเลยนะคะ 554 เราไม่เน้น 27 เนาะ แล้วก็ 5 กับ 4 4 ไปเจอที่หลักร้อย 5 ไม่เจอเลยนะคะ 5 เราไม่มีในบนเลย ส่วนเลขล่างเนี่ยเราให้ 1 กับ 9 6 3 เนี่ยมันออก 63 ก็ไม่มีติดตัวเลขมาเลยเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นแล้วอีกอย่างหนึ่งตัวเลขเนี้ยออก 554 เนี่ยค่อนข้างกลับมาเป็นฮานอยรอบประหลาดประหลาดอีกแล้วนะคะสำหรับตัวนี้ ก็เป็นอันว่าวันที่ 18 ของเราเฟลทุกตัวเลยนะคะ ไม่มีเลขติดเลยทั้งเลขวิ่งก็ไม่โดนนะ ก็ขออภัยด้วย มาดูของวันที่ 19 วันอังคารนะคะ554 เนาะเวลามันออกแบบเลขซ้ำเนี่ยเรารู้สึกเราเหนื่อยกับการคำนวณมาก เพราะปกติเราจะไม่ค่อยจับคำนวณอาจจะไม่ค่อยจับเบิ้ลให้นะคะ จะเลี่ยงกันเลขเบิ้ลให้ ในรอบนี้ฮานอย ปกตินะคะ 18 นาฬิกาก็เด่นบนเนี่ยเป็น 7 กับ 1 พอจับชุดออกมาก็จะได้ตามนี้นะคะ79 ตัวเลขจะคล้ายๆเนาะจริงๆตัวเลขไม่อาจจะมองรู้สึกว่ามันซ้ำหลายๆงวดที่เคยให้แต่ว่าทุกครั้งเนี่ยเราจะมีการเปลี่ยนสูตรตลอดนะคะเปลี่ยนแล้วก็จับเลขมาให้ใหม่ทั้งหมด ตัวเลขที่มันหน้าตาคล้ายๆกันหรือจะเฮ้ยเคยให้แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันมีโอกาสนะคะออกแล้วออกอีกก็ได้ ของฮานอยเนี่ยไม่มีกฎตายตัวนะคะ อันนี้ฝั่งเลขบนพอมาเป็นเลขล่างในรอบนี้เลขล่างนะคะตัวเด่นคือ0กับ2 0 2 แต่ขึ้นมาที่ตัวแรกคือ57เลยนะคะตัวเลขเน้นก็คือตัวเลขเด่นก็คือ จากสูตรทั้งหมดเจอตัวเลขนี้มากที่สุดแต่ตัวเลขอื่นๆที่จับเพิ่มเข้ามาเนี่ย ก็คือตัวเลขที่เจอนะคะเราจับได้ เดี๋ยวจะบอกเอ๊ะทำไมมีเลขเน้นแล้วไม่มีเลขอื่นโผล่มาด้วยนะคะ อันนี้ครบแล้วนะคะ ตัดตัวเลข เหมือนเดิมนะคะ อย่างนี้ใครที่รู้สึกว่า 7 อย่างรอบนี้บนมันเป็น 71 นะคะ เวลาที่เป็นเลขเน้นเนี่ยเวลาเข้าคู่กันมักจะไม่มาสังเกตหลายทีทั้งฮานอยพิเศษแล้วก็ฮานอยรอบปกติ เพราะฉะนั้นเราจะลองเลี่ยงไม่จับ 71 นะคะไปที่ 67 เลย ข้าม 71 ไอ้ 17 ไปนะคะ 67 19 นะคะ 79 กับ 78 นะคะไม่ใช่ 37 ขอดูโพยก่อน เดี๋ยวผิดนะคะ เป็น 78 นะคะ ทีนี้ อย่างตัวเนี้ยเราจับตาม 71 แล้วก็ 2 คือ2นะมาหลักร้อย 6 7 9 8 เรามีเจอหลักร้อยหลายตัวนะคะประมาณ 5 ตัว ก็กระจายการจับตัวเลขให้ ทีนี้เนี่ยพอมาเป็นตัวเลขจากเด่นเนี่ยเราก็จะเป็น 71 แล้วก็ 2 มาหลักหน่วยก็เป็น 2 1 7 ไปเลยนะคะแล้วก็ ตัวเลขที่เน้นต่อมาก็จะเป็น 9 6 7 นะคะแล้วก็เป็น 839 เหรอ 839 นะคะ ตัวนี้ จริงๆอ่ะถ้าเกิดจะเอาตัวเลขเน้นใครที่จะเอาจับชุดอีกก็คือเอาตัวเลขหลัก หลายครั้งที่หลักร้อยถูก แล้วเข้าคู่กับหลัก 2 ตัวไม่ถูกอย่างนี้ก็ได้นะคะไปจับเองหลักร้อยจะมี2มี6มี7มี8มี9อันนี้ลองสลับดูก็ได้นะคะ พอมาฝั่ง2ตัวล่าง จากตัวเลข20นะคะเราก็จับตรงไปที่20ก่อน ตามปกติเลยนะคะตัวต่อมาจะมี90 82 12นะคะ52อีก1ตัว จะมีตัวเลขเน้น5ชุด มี20มี90มี52 82แล้วก็12นะคะจะมีเน้นที่0กับ2ที่เป็นเลขเด่นของฮานอยงวดนี้ นะคะก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งแนวทางอีก1วันนะคะสำหรับฮานอยรอบ 18 นาฬิกาประจำวันที่ 19 พฤษภาคมค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ